ความเร็วอ่ะ
ตอนนี้บัฟจะหมด
ต้องหาด่านความเร็ว
แรนดอมเร็ว
เร็วนะเราได้แจกของแล้วนะ
ทั้งหมด
สลับ item ยังไง
สี่ครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เคยสลับว่าผมกดใช้หมดครับ
โอ้ย
มา
250
ไม่แต่มันไม่มีแบบไอ้เนี่ยทางแบบคดเคี้ยวเลยอ่ะ
ด่านที่อะไรเนี่ย
มันมีแต่ทางตรงๆอ่ะ
ว่าทำไมกูต้องอยู่ข้างหลังตลอดเลยวะ
ไอติมแต่ด้วย
แจกกี่รอบเนี่ยรอบเดียวเหรอ
รอบเดียวเลยเพียวๆนี่แหละ
เฮ้ยจันมอสใส่วับไปเฮียลืม
จริงใช่ไหมรอบนี้
เอาจริงแล้วรอบ
ของจริงของจริงไป
เฮียลืม
เดี๋ยวเอาจริงนะเอ็นเจโต้งเข้าไปได้ไง
โอ้โหเละเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงนะเอ็นเจโต้งเข้าไปได้ไง
อุ้ย
ลืม ก็เท่ากับว่า งั้นอย่างนี้คนในขับเราก็ไม่ได้ดิก็เหมือนเขาโดนตัดสิทธิ์ไปอ่ะ
อุ้ย มันเดือดจังวะ
ไอเดียนลงมาเหมือนลงมาคัดขาพูดง่าย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
บุญขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ตัดตะกูใครเนี่ย
ไปก่อนนะครับชาวบ้านไปก่อนนะครับชาวบ้าน
รอบเดียวใช่ไหมรอบหน้าผมไปด้วย
ยิงสอง
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
แล้ว ไม่อยากได้สบายเย็นแม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้อาร์ตไอ้สัส
ไอ้อาร์ต เฮ้ยโค้งหน้าแล้ว
อาร์ตทำไมมันกระโดดลง
อุ้ยใครยิงกู
เฮ้ยไอ้ยิง ไอ้เหี้ยใครใส่ฟ้ากูไอ้เหี้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้ากูแล้ว เฮ้ยได้เว้ย
อุ้ย
ได้เว้ยได้เว้ย
ไอ้เหี้ยข่วย
ได้เว้ย
กูได้เว้ย
ไอ้เหี้ย
ใครไฟฟ้า
อะไรครับเนี่ย
ไฟฟ้าใครวะไอ้สัส หน้าเต้นอยู่แล้วเต้นกู
เล่นเป็นคนตั้งแต่เลย
เดี้ยนศูนย์รวมแล้วเดี้ยน ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับคนกินกิจกรรมนะครับ
ไอเดียน
ลอยเลย
ตั้งแต่ไม่ทัน
ตกบอดตกบอด
ได้เว้ย
นึกว่าขี่ นึก
แต่ไม่ใช่เอาใครออกก็ได้คนอยากเล่นด้วยอ่ะ
มีคนอยากเล่นอ่ะ